สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคณะปฏิวัติ ที่ว่าหลังจากนี้นอกจากดากอนเนี่ยมันอาจจะมีผู้นำคนใหม่ที่มานำพาคณะปฏิวัติ ไปสู่การต่อสู้ครั้งใหม่กับเผ่ามังกรฟ้าหลังจากนี้ก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาวันพีชในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรู้เพียงแค่ว่าคณะปฏิวัติ พวกเขานั้นตั้งตนเป็นศัตรูของเผ่ามังกรฟ้า แถมยิ่งไปกว่านั้นตัวละครของดากอนเขานั้นยังเป็นตัวละครที่มีตัวตนที่เป็นปริศนาอีกด้วย มันก็เลยทำให้น่าสงสัยนะว่าคณะปฏิวัติ แล้วก็ดากอนที่เป็นตัวละครที่มีความลับมากมายพวกเขาเนี่ยจะมีเป้าหมายที่แท้จริงอะไรแล้วก็พวกเขานะฮะกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่หรือไม่ เพราะว่าเนื้อหาในเรื่องวันพีชตัวละครดากอนเนี่ยเราก็จะได้รู้กันนะว่าเขานั้นคือพ่อของลูฟี่ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ลูฟี่แล้วก็ดากอนนั้นก็ยังไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้น การที่ในตอนนี้เนื้อหาวันพีชนั้นเข้าสู่ภาคสุดท้าย มันก็น่าจะเป็นการบ่งบอกนะว่าอีกไม่นานเนี่ยลูฟี่แล้วก็ดากอนนั้นก็น่าจะได้เจอกันแล้วกันในตอนนั้น นอกจากเหตุการณ์ที่เจอกันระหว่างพ่อกับลูก มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ดากอนนั้นเฝ้ารอมาตลอดหรือเปล่า เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าดากอนนั้นมีความลับมากมาย แถมในวันประหารโรเจอร์ตัวละครดากอนเขานั้นก็อยู่ในลานประหารแห่งนั้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนั่นคือดากอนในตอนนั้นยังไม่ได้มีรอยสักที่หน้า เพราะฉะนั้นรอยสักที่หน้าของดากอนนั้นก็น่าจะมีเรื่องราวสำคัญอะไรบางอย่าง และมันก็น่าสงสัยนะว่าทำไมดากอนและก็คณะปฏิวัติถึงเลือกโจมตีเฉพาะเผ่ามังกรฟ้าที่เป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของโลกใบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ เพราะว่าเผ่ามังกรฟ้า พวกเขานั้นคือลูกหลานของเหล่า20กษัตริย์ และการที่พวกเขานั้นมีความเชื่อมโยงกับเหล่า20กษัตริย์และอาณาจักรโบราณเนี่ยมันก็ยิ่งน่าสนใจนะว่าการที่ดากอนและคณะปฏิวัติเลือกที่จะเป็นศัตรูกับเผ่ามังกรฟ้านั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นมีความเกี่ยวข้องจริงเนี่ยมันก็น่าคิดนะว่าคณะปฏิวัติของดากอนมันจะมีจุดเริ่มต้นมาจาก100 ปีแห่งความว่างเปล่าหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น นั่นก็หมายความว่าดากอนนั้นก็น่าจะรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่า และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนนะว่าดากอนเขานั้นก็น่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจตจำนงของดี และก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดากอนเนี่ยเขานั้นสืบต่อเรื่องราวการต่อสู้มาจากอดีตใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือคณะปฏิวัติ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่พวกเขานั้นทำเนี่ยนั่นคือการไปก่อการปฏิวัติในประเทศต่างๆ แต่ว่าพวกเขานั้นก็หลบซ่อนตัวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่ว่าจู่ๆอยู่มาวันหนึ่งดากอนและก็คณะปฏิวัติเนี่ยก็ลุกขึ้นมาบอกนะว่าพวกเขานั้นจะประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งมันน่าแปลกใจนะว่าทำไมดากอนเนี่ยถึงได้ต้องเลือกช่วงเวลานี้เป็นเวลาประกาศสงครามใช่ไหมฮะ เพราะว่าเรื่องราวที่มันบังเอิญนั้นคือในช่วงเวลาที่ดากอนเขานั้นประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าในช่วงเวลานั้น ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันลูฟี่นี่ก็มีความสามารถพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้น และความสามารถที่ตื่นขึ้นนั่นคือความสามารถเดนิกา ผลปีศาจในตำนานที่ทำให้ลูฟี่นั้นได้ชื่อว่าจอยบอยที่กลับมาใช่ไหมฮะ แล้วก็แน่นอนนะว่าเรื่องเล่าส่วนใหญ่ในเรื่องวันพีชเนี่ยเรื่องบังเอิญนั้นมักจะไม่มีอยู่จริง เพราะส่วนใหญ่เรื่องเล่าต่างๆนั้นก็มักจะมีการวางแผนเอาไว้ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยก็มักจะมีการเชื่อมโยงสู่เรื่องราวต่างๆในอดีตอย่างเช่นเรื่องราวที่ว่าก่อนหน้านี้โคสกิโอเด้งเขานั้นรับรู้นะว่าอีกไม่นานจอบอยนั้นจะกลับมาและแถมยังรู้อีกด้วยนะว่าอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนที่สามารถชนะไคโดได้นั้นปรากฏตัวขึ้นเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวของลูฟี่ที่เป็นจอบอยที่กลับมาเรื่องราวเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็การรู้อนาคตบวกกับเรื่องราวต่างๆของดากอนและก็การรอเวลาในการประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยดูเชื่อมโยงกันว่าดากอนเนี่ยในการที่เขานั้นเป็นผู้นำของคณะปฏิวัติบวกกับการที่เขานั้นเฝ้ารอมาตลอดนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ดากอนเนี่ยเขานั้นรู้อยู่แล้วหรือเปล่านะว่าอีกไม่นานจอบอยนั้นจะกลับมา เพราะฉะนั้นดากอนนั้นก็เลยเฝ้ารอในช่วงเวลาที่จอบอยนั้นกลับมาซึ่งช่วงเวลานั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดากอนนั้นประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าเพราะว่าหลังจากที่จอบอยนั้นกลับมาเนี่ยมันจะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดากอนเขานั้นเตรียมการทุกอย่างเกี่ยวกับคณะปฏิวัติมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้นะฮะเพื่อที่เขานั้นจะรอจอบอยนั้นกลับมาเพื่อสานต่อเรื่องราว100 ปีแห่งความว่างเปล่า แต่ว่าจอบอยที่กลับมานี่คือลูฟี่ที่เป็นลูกชายของเขามันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันทำให้หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดากอนนั้นเฝ้ารอจอบอยมาตลอดจริงนั่นก็จะหมายความว่าการเจอกันหลังจากนี้ระหว่างดากอนและลูฟี่เนี่ยนอกจากที่มันจะเป็นการเจอกันระหว่างพ่อกับลูกมันยังเป็นการเจอกันระหว่างดากอนและก็จอบอยที่เขานั้นกลับมาอีกครั้งเพื่อต่อสู้กับเหล่า20กษัตริย์หรือก็คือพวกเผ่ามังกรฟ้าในปัจจุบัน และนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่ที่เป็นจอบอยที่กลับมาเนี่ยเขานั้นกลายเป็นผู้นำทัพของคณะปฏิวัติเพื่อเข้าต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดากอนเขานั้นจะเป็นหนึ่งคนที่เฝ้ารอจอบอยนั้นกลับมาหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ